ครับกับสวัสดีครับแฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ มาอีกแล้วนะครับ วันหยุด วันอาทิตย์สุขสันต์นะครับ ออกมาเที่ยวป่าปีกวิเวกเหมือนเดิม ครับ เหมือนกับที่ เคยมานะครับมื้อนี้จะมา พาเบิงพี่น้อง ขุดหัวมันแซงนะครับ อยู่ทางไหนเนาะบอกไอ้เด้อพี่น้องเอ้ยกำลัง ออกอากาศทั่วโลก <laughs> พี่น้องบ้านสำโรงนะครับ ตำบลย่างท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาขุดมันแซง ในช่วงเวลา ฝน บ่ตกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็พากันมา ขุดมันไปขายมันบ่ไหมเขียว กิโลละจักบาทมันน่ะ กิโลละหกสิบบาทนะครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ เดี๋ยวผมสิ อ่าพานำแฟนๆทาง YouTube นะครับ ออกมาเบิงเดี๋ยวจะเบิงกระตานะครับ พี่น้องได้ยินแต่เสียงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิงกระตานะครับ ว่ามันแซงมันเป็นมันแบบใด ครับ มันคือยังมันสำปะหลังบ่นะครับ <laughs> มันก็สิอยู่น้ำตามป่านะครับ ตามบุง นี่เพื่อนเอิ้นว่าบุงทาสร้างนะครับ สมัยก่อนก็มีสร้างมา มาอยู่นี่นะครับ มาขวมถ้าขวมซี่ไปหากินฟังฝาก กันไปนะครับ ใส่ละไม่เขียวมาเบิ่งดูมาให้พี่น้อง ชาว พี่น้อง ชาวต่างประเทศ เบิ่งดูว่ามันแซงมันเป็นยังไงโอ้ยอยู่คืออยู่ในอยู่ในข้างเนี้ยเดี๋ยววะเอามาเบิ่งดู
อยู่ใน เอามันเขาก็มา
เอาไม่เขียวเบิ่งหน้าดูไม่เขียวเจ้าเดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งกล้องข่อยดู
เฮ้ย โอ
ว้าเปิดหน้าเอามันแซงครับยกมันแซงให้เบิ่งเนี่ย
้ นะเขาก็มาเขาก็ได้นั่นนั่นนั่น
เออเอายกยกยกเจ้าหัวมึงดูยกหัวมันแซง มันแซงนะครับเดี๋ยวจะโพสกล้องมึง นี่มันแซงนะครับ พี่น้องบ่แม่นหัวมันเกี่ยวเด้อครับนี่เด้อ เอามา ยืมเนี่ยเด้อครับสิโพสทั้งกล้อง ครับนี่ครับหัวมันแซงนะครับนี่ หัวมันจะเป็นขนขนนะครับอ่าฮะ มีขนออกนะครับ แล้วก็มี อ่ามันจะก็จะขั้นเนาะ จะขั้นมันบ่ไหมเหรอ มันอยู่จังไดเบิ่งดูเบิ่งให้เดี๋ยวให้
มันบ่ทันได้เห็นอยู่
เอาเอาก้อนไปก้อนไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเอากล้องไปโพดใกล้ๆนะครับ
ท่านได้เห็นมีหัวมัน
ใส่ละเขี้ยมันเป็นเขี้ยแบบใด
นี่เขี้ยมัน
ใส่เบิ่งกันนะเขี้ยเบิ่งเอาเขี้ยให้เบิ่งนะ พี่น้อง ไทยบ้าน ครับมีทั้งเห็ดนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งแฟนๆทั้ง YouTube เบิ่งดูครับ เห็ดอหย่างน้อยนี่น้อมาโพดแต่
นี่นี่เขี้ยมัน
ใส่ครับเอามามาเบิ่ง เขี้ยมันนะครับเอายกเดี๋ยวเดี๋ยววิธีทายเบิ่งมีใบใบมันแบบใบแบบใดเบิ่งดู
พูนใบมันทั้งหลังคาพุ่น
อ่าเอาดึงลงมาดึงลงมาเบิ่งดู ครับเขี้ยก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็ได้ซาวกัน
เนี่ยใบสวยๆ
เออใบใสๆเรียวๆเนาะเอาขอขอใบหน่อยขอใบหน่อย เอาดึงใบมาอย่าอย่าฝ่าให้มันลีเด้อ ครับมาเบิ่งครับ เป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับพี่น้องชาวประชาชนนะครับ ช่วง บ่ทันได้เกี่ยวเขานะครับก็มา ครับเอาขอดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยเอาไปใกล้
นี่ใบมัน
เอาเอายืนยืนหันละยืนหันละเออนี่นะครับนี่ใบมันนะครับ มันมันก็สีเริ่มเริ่มสีเหี่ยวแล้วนะใบเนาะ เดี๋ยวไม่ใบสีแก่แล้วนะครับมาก้นไปก้นไปเดี๋ยวสีเบิ้ง ขุดไปนะครับมันนี่ไม่ได้ปลูกแล้วครับเด้อ
นี่บ่บุ
เอาขุดไปเรื่อยๆนะครับก่อนบอกเรา คันเห็นแล้วก็บอกแน่
มันเขี้ยนี่มันจะเป็นหัวบ่บุนี่
ครับ
ยันบ่คืออยู่นี่
หน้าหนาวมามันสิมีถึงฤดูการลงหัวเนาะ เพราะพืชทุกประเภท พืชที่ลงหัวนะครับ
ไม่เห็นว่ะ
ผู้ใดมารับซื้อคุณเขียว
น้ำบ้านนี่ละ
น้ำบานมืดบ่
โอ้ยเขาบ่มากวนเนาะ
เออ นี่นะครับทางอุ ปลาธรรมชาติก็สั่ง เป็นรายได้ให้พี่น้องปองไปนะครับมาโป๊ะพ่อเห็นเพิ่งจะหลอกติ
เฮ้อ
คันพ่อนี่เสียวเสียมซับมือสิมือจับเอา
โอ้ยก็มือแล้วเนาะ
เฮ้
ว่างถึงรถเหรอเสียมเนาะ
เออวางทันทีเลยเห็นบ่ เอาบอกแน่บอกแน่คันคันพ่อแล้วสิโพสกล้องออกไปนะครับ กำลังหาเรื่องลง YouTube พอดี เห็นพี่น้องมา เห็นตะหม้อไส้จอด
มันเคียนี่มันว่าเป็นหัวว่ะ
เออเอาค้นไปเรื่อยๆนะครับ ไอ้เขียวก็ตามเชี่ยไป ครับมาเบิ้งครับพี่น้องที่ยังบอกที่บ่เคยเห็นการกวนมันแซงครับ
บ่เห็นจักหัว
ทางท่ามเป็นสิมันย่านกล้องสีเขียว
บ่เห็นมันเคียนี่บ่ลงหัว
ผู้ใดได้
โอ้นี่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  นี่ลงอยู่นี่
เอาเอาลงหัวเอาเอาเบิ้งครับนี่เห็นแล้วครับเห็นแล้วนะครับเคียมันนะครับ บ่คือมันเกี่ยวทั้งขาโคกนะครับ นี่คือมันแซง
แม่นบ่
มันแซงนี่เป็นหยังค่อยเอิ่นมันแซงเหรอ มันอยู่น้ำปลาแซงติ
แม่นฮะที
แม่นบ่
แม่น
สมัยก่อนมันเป็นพืชคล้ายๆกับอ้อยนะครับแซง ต้นน้อยๆเลี้ยวๆมันก็จะเกิดอยู่พี่น้อง แต่พอแต่แม่ก็คงจะเอิ่นว่ามันแซงเนาะโดยสาเหตุนี้เนาะ หรือว่ามันไปอยู่น้ำแซงน้ำโคก
ปลามันอยู่ในหัวไหม
อืม
หัวอัน
หัวต้นแซง
ต้น แข้งต้นหัวลิงมันมัก
เออ ต้นหูลิงเนาะ
มักอยู่ในนั่น
เออเอา เอาก้นไป โอ้หมานบ่เนาะเนาะพอเผิงมาไทย YouTube ให้เนี่ยหมานบ่เนาะ
จัก ย่านบ่คืออยู่
ไอ้แปนได้บ่นั่นทางเพิ่นน่ะยายน้องได้บ่นั่น ว้ายมาออกอากาศเด้อนี่
มันได้เด้ดน
เอาผู้ใดอยู่ทางไหนบ้านนี่เสียงอยู่ทางไหนเนาะผมสิย่างไปหาเนาะ ทางไหน วังแก่ ลงไปทางไหน ใต้บนติ โอ้ทางซี่เนาะ เดี๋ยวจะตามไปนะครับ เบิ่งปลาชมปลาไปน้ำนะครับ เบิ่งเอาเป็นปลาเห็ดเผิงเก่า ครับเป็นปลาเห็ดนะครับ ทางก็ลำบากนะครับ ออกมา ตามเสียงมานะครับได้ยินพี่น้องได้ยินเสียงย่านออกอากาศพากันมิดเสียงอิ่มซิมเลย บ่อยากดังบ่พี่น้องบ้านเฮานี่เฮ็ดจั่งใดหนอ กับเบิ่งบรรยากาศป่านะครับ นี่คือผมพยายามที่โพสหา โพสหาเขี้ยมันนะครับ เขี้ยมันเราก็สิบอกเอิ้นบอกมีเขียวมากล ครับบ่พอนะครับ <laughs> อ้าวพี่น้อง <laughs> เอา สุมือมากวนบ่ ตีได้อยู่ตีสุมือบ่ ตี โอ้ยออกอากาศให้นี่แตกบึ้มมาเลยลูกค้า ออก YouTube ให้ กำลังนำตามหาพี่น้องที่ ขุดมันอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียง ก็เป็นมิดมิดเลยนะครับอักไผอักมันยันยันยันได้ออกอากาศนะครับ ยันได้ถ่ายทอดยันได้แสดงหนัง <laughs> เอาผมจะตามไปนะครับ ตามหา พี่น้องที่มาขุดมันแซงครับมื้อนี้ นะครับเห็นจักรยานจอดไว้หลายๆคันนะครับพร้อมกับเสียม คาดว่าบ่น่าจะมาเก็บเห็ดละครับเบิ่งท่าแล้วนะครับ ตีได้แล้วตี เออได้แล้วเอา ครับอยู่นี่กับบรรยากาศก็มีทั้งเห็ดนะครับนี่เห็ดไตเบียร์ละมั้งนี่ เต็มเลยนะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้อง ผมติดตามไปยัง ผู้ที่กำลัง ขุดมันอยู่นะครับ ยินข่าวว่าได้หลายอยู่ทั้งเราฟังซี่พี่นะครับเลยสิมา ตามน้ำเบิง กระตา มิดจัดเลยนะครับสงสัยย่านย่านได้ ย่านได้ออกอากาศ <laughs> ฮัลโหล ผู้ใดได้มันเนี่ย คือมิดจัดเถอะเนาะไว้เนาะ ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ มานี่ก็มาพ่อเห็ด มันเห็ดอย่างน้อมาพอดเถอะน้อยเนาะ มันเห็ดกินได้บ่ล่ะนี่ เห็ดกินได้คือเห็ดตายเบี้ยนะก็มาโพดแท้เห็ดอะไรนะนี่เนาะขาวจากภาคเลย คันว่าเห็ดไข่กับพ่อแมนนะครับสงสัยสิแม่น เห็ดกินบ่ได้นะครับ มาฮอดนี่ก็เห็ดคือกันนะครับเบิ่งดู ปาดดูตัวอากลากอยู่ เห็ดกินบ่ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างน้ำหาพี่น้อง ซื้อมันแซงเนี่ย ไปทางไหนเนาะ เม็ดจัดเลย ผู้ใดหมานมันแซงแน่เนาะ ครับเป็นปกตินะครับพี่น้อง ป่า ชุมชนนะครับสร้างเป็น แหล่งอาหารให้พี่น้อง ประชาชนที่อยู่ใกล้นะครับเป็นทั้งหม่องเก็บเห็ดนะครับ ครับเบิ่งเอาครับ เป็นทั้งหม่องเก็บเห็ด เป็นทั้งหม่อง ขุดมันแซงของพี่น้องนะครับ ที่อยู่ใกล้ ก็มาใส่บริการนะครับได้มาขุด มาหากินนะครับมันได้ทราบว่ามันแซงกิโลละหกสิบบาทนะครับ ไปทางใดน้อนี่น้อเห็นได้ย่ายนง เอา มิดจัดเลยนะครับพี่น้องไปทางใดล่ะนี่ บ่เห็นหอดสนนะครับ ย่านผอ.เผิ่งหน้าทายรูป ไปทางไหนเนาะส่งเสียงในเด้อผู้ขุดมันก็ได้ มิดจัด นวลพ่อเฮ็ดเผิงลักเอาเฮ็ดเผิงละบ่คนลักอักเอาเฮ็ดเผิงซะน้อยเนาะ ครับ นำหาเบิง บ่พ่อครับบ่พ่อเลย ยังมิดอิ่มซิมเลยคนบาทนี่ เอา โอ้ป่ายังอุดมสมบูรณ์ ครับ นี่เพิ่งจะเป็นริมชีนะครับ ริมชี ริมแม่น้ำชีนะครับ ครับนี่เป็นริมแม่น้ำชีนะครับ ว่ามันป่าเห็ดเผิงสัมติละอยู่รอแถวนี่ หาไปหามาพันจะพ่อเห็ดเผิงเด้เลย เก็บเห็ดสันเดบาทนี่ ครับมาครับเออ เขี่ยเถาวันกันเยอะเลย ครับมาครับ ได้บ่ได้บ่ ผู้ใดได้เอามาเด้อมาโชว์เด้อพอเผิงเสียวออกอากาศให้ ครับมาเบิ่งต้นกล้วยน้อยนะครับ มากล้วยน้อยสุกครับ อ่ามากล้วยน้อยกล้วยน้อยนะครับสุก เหลียงนะครับเป็นไตกิน ครับนี่ครับมากล้วยน้อยนะครับ พอเพิ่งปิดเอาซะเลย ครับมาเดินป่านะครับ อันนี้ก็ เป็นวังแกนะครับ วังแกนะครับ แม่น้ำซี่ก็สิเป็นวังวัง มีผู้ใดได้เนี่ยครับ ใครได้บ้างใครได้บ้าง ได้บ่ ครับ โอ้มันจะเฮ็ดออกตัวแล้วนะครับ ไป สงสัยก็สิได้รอดนำหาพี่น้องแล้วครับ เออ บ่พอครับ บ่พอพี่น้องเลย ครับก็เดินต่อนะครับ ผอ.เผิ่งครับ เดินต่อนะครับ เดินต่อนำหาพี่น้อง ผู้ใด มันแซงนะครับ พันพ่อจักคนอยู่ ได้ยินเสียงนะครับ เอกอากเอกอากทางพี่ล่ะสงสัยสิได้หลายแม่นบ่ ครับเบิ่งครับต้นทำสายใหญ่นะครับอยู่ริมแม่น้ำซีนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ เอาเดินต่อครับ เฮ้อ ครับเบิ่งเอาครับแม่น้ำซีครับ กว้างใหญ่ สายเลือดแห่งคน สายเลือด ของพี่น้องที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ มิดจัดเลย เปลี่ยนไหนได้อีกไป เดี๋ยวออกกล้องพอแห้งแล้ว เปลี่ยนไหนอยากออกกล้องจังหน่อยไปเนาะได้บ่เราเห็นมันแซงนี่เนาะ เออ ฮะ ตื่นกล้องติ ว้ายว่าจะออกอากาศดังๆเนี่ยว่าโฆษณาให้แน่เว้ย เอามาเบิ่งกันหน้าตาได้ไป บ่ได้ โอ้ย บ่พอจะคนได้ยินเสียง เตือนกล้องเลยหนีหลบหอดว่าปากพากันอักไปอยู่ทางไหนบุ ฮะ โอ้ยตั้งกล้องไว้อย่างดีเนาะ มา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 สิสัมภาษณ์ออกอากาศนี่มา โอ้ยนี่เรามีแต่ไทยเอาพี่น้องก้นนี่เรา ผู้ก้นได้ก็ดีไทยออกอากาศให้พี่น้อง ผู้บ่รู้จักวิธีก้นมันแซงก็สิได้มาเบิ่งตัว นี่ก็ปลามันแซงนะครับอยู่ในป่าเห็ดเผิ่ง พอเห็ดเผิ่งแล้วก็สิว่างเสียม ก็สิบ่เอาเสียมก้น ก้นเห็ดซะบ่มันสิหลงสุนหลงสาวเด้นี่
คนมากกับสุดกินซื่อๆ
ฮะนั่น มันบ่บ่แม่นบ่คันฮอดยามมันกลนมาออก ลงหัวซื่อบ่
สุดไปกิน
แม่หยังน่ะเห็ดตายเบี้ยตินี่มาโพดตินี่ เจือนเทือนเจือนเทียนอยู่นี่เห็ดอีหยังเห็ดไตเบี้ย
ที่มันหลายซะสุดก็เอานี่
เห็ดบ่ต้องการนะครับผมต้องการแต่เห็ดเผิง เห็ดตับเต่าไม่มี บ่ทันได้เกิดบ่หือ โอ้ยมื้อนี้สงสัยสิได้ฟ้าวเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้อง มากวนมันเนาะกำลังสิออก ทีวีออกอากาศให้ พอแต่เห็ดนะครับ เห็ดก็เป็นเห็ดตายเบี้ยซะ ของเถาวัลย์นะครับ นี่เอาครับ ลุยปลาอีกเดินปลาอีกนะ มีจัดผู้คนมั่นก็ได้ ว่าเสียวออกอากาศเนี่ยก็บ่ได้ พ่อเจ้าคน ครับเสียงนกกาเว้า ไปเรื่อยๆ โอ้ยเป็นตะหลงแต่ป้าพี่น้องเลย เออ เห็นแตะห้อยขุดมัน พุ่น เห็นแตะห้อยขุดมันนะครับ สาวไป ครับมาพอหนทางอีกแล้วนะครับเกือบมันหลงหน่อยเนาะ ครับจะห้อยขุดมันนะครับ อยู่ในป่าก็ที่มีมันไว้ท่า ให้คนกินครับ ให้สัตว์กิน เขาป่าบ่มีเขามีอาหารก็ได้ขุดมันกินนี่แหละครับ มันก็ประกอบไปด้วยแป้ง และน้ำตาล คนหลงป่านะครับก็สิได้ขุดหัวมันนี่แหละครับกินนะครับ ประทังชีวิตได้หลายมือ ครับบรรยากาศของป่านะครับ มิด นะครับ เงียบกิ๊บ ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับ มิดเลยนะครับพี่น้อง ที่มากวนมั่นก็ย่านออกอากาศ ไม่ย่อม ส่งเสียงให้เฮาได้เห็นเลยนะครับ เอาผู้ใดได้มั่นเอามาทางพี่นี่เด้อ เงียบกิ๊บเลย เสียงนกกะบ่ห้อง เงียบกิ๊บเลยนะครับ พุ่นได้ยินเสียงอยู่พุ่น สงสัยในช่วงต้นฤดูเกินไปนะครับสำหรับการขุดมัน มันแซงนะครับมันดินต้องแห้งก็นี่จักน้อย พืชต่างๆนะครับพืชตระกูลลงหัวนะครับเริ่มจะใบล้น เก็บสะสมอาหารไว้ฤดูกาลต่อไปนะครับ ใบจะล้นนะครับหัวก็จะลงเป็นพืชตระกูล หัวนะครับ หัวทั้งหลาย ฝนหมด ฝนหมดแล้วนะครับ ใบไม้ก็ต้องผลิใบออก เก็บอาหารไปเก็บไว้ที่ ที่หัวนะครับ เมื่อเขาสู่ฤดูกาลต่อไปนะครับก็จะเอาน้ำอาหารจากหัวนี่แหละมาสร้างยอดสร้างใบสร้างดอก ให้กับต้นลำต้นต่อไปนะครับ พี่น้อง ช่วงนี้ฝนก็ยังบ่ได้หมด พี่น้องมาขุดมัน มันบางส่วนก็สิลงหัวบางส่วนก็ยังบ่ได้ลง คาดว่าจังซั่นนะครับ ครับกำลังสิย่างตามหาเสียง คนอยู่เลาะนี่ มิดอิ่มซิมเลยบาดนี้ ย่างไปหาเราก็บ่พอ มีแต่ยุงนะครับ ยุงเยอะจริงๆ ออกมาในป่าพอแต่ยุง เป็นแต่เป็นโรคเป็นไข้นะครับ บ่เห็นนะครับพี่น้อง สงสัยผอ.เผิ่งสิฟ้าวล่ะครับมื้อนี้ ครับบ่พอนะครับ บ่พอเลยนะครับบ่พอพี่น้องเลย บ่พอพี่น้องที่ได้ ในมันนะครับมันแซง นี่เจอเลย เจอแต่ความว่างเปล่าวันนี้ ไปทางไหนเนาะวันนี้เนาะ มิดนะครับ เงียบสงบ เงียบกิ๊บ ครับกลับมาทางเดิมนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ เบิ่งเอาครับบรรยากาศของป่าดงพงไพรนะครับ เงียบกริบเลย ครับเบิ่งต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็สิมีต้นไม้ล้ม ตายไปก็มี ตามกาลเวลานะครับการพกก่อน ครับ ครับเห็ดนะครับ เห็ดป่านะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นเห็ดเบื่อนะครับ เกิดขึ้นธรรมชาติ ครับนี่เห็ดมีพิษ ครับกินไม่ได้นะครับ เบื่อเห็ดเมานะครับ อันนี้นะก็สิสงสัยก็สิ บ่พอหยังครับมื้อนี้มิดเลยครับผอ.เผิ่ง ครับมาพอรถเจ้าของคือเก่านะครับ คลิปนี้นะครับ เราพยายามติดตามหาพี่น้องนะครับโดยเฉพาะผู้ขุดมัน เงียบกริบเลยนะครับ เอา สงสัยที่จากลาแฟนๆนะครับ YouTube ไปไว้ ไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่พอเลยนะครับซุ่ม พี่น้องที่มา ขุดมันก็ได้ครับได้ยินเสียงผอ.เผิ่ง ครับ บ่ปากเลยนะครับเอา เอาจากลาแฟนๆ YouTube ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับครับ